อยากได้เลขเด็ด ต้องขุมทรัพย์พญานาค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
เลข10เป็นหัวใจ
แมน
เลขล่างบ่ค่ะ
เพิ่นให้เลขล่างมาเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เลขล่างหรอกในปีนี้
เลข10 อีหลี
ชนชั้นล่าง เพิ่นบอกจังซี่ ชนชั้นล่างรากหญ้า จะได้ เงิน
หาพ่อบ่ที่นี่
โอ
หลวงปู่อัก้เอาได้นี่
ปู
ปู่
เปรียบเทียบเป็นยังไง
อันนี้สิให้อันพ้องๆก่อนเลยครับ
อันนี้มีแอดไลน์พร้อมนะเนี่ย
ปู่ โอ้ยถามบ่ปากเลย
โอ
บ่ปากแล้วย่านเอาอ่ะ
้
ปู่อันที่ซื้อ
อันนี้บ่มีแอดไลน์ได้ผีน้อย
ไว้หลายๆนี่เอา
เป็นเลข10ที่อยู่หัวใจ
หัวใจจริงเลย
ถูกต้อง
มีไม่ได้ว่ามีทุกคนนะพูด
อืม
หายากเด้อผีหน่อยเนี่ย
ถึงว่าหายาก
โอ้
ผีหน่อยก็หายากไปหาเบิดโลด
พี่น้อยหายาก
เนี่ย
แพงน่ะ
หนูไปหา
งามบ่งามก็สิเขาได้ยินว่านะ
ปูขออนุญาตเลย
เนี่ย
แต่ว่า
บ่รางวัลที่
นี่
ต้องมีผีน้อย
หนึ่งก็ท้ายนะอัน
เลขผีหน่อย
ที่งวดนั้นที่เขาถึงรางวัลที่หนึ่งก็มีผีน้อยว่าแม่นบ่แม่นบ่
สินะ
อืม
เลข
อันนี้มีตัวไหนเนี่ย นี่25
โอ้ 26
25มีแต่ 25
25 25
262เลขงามเลยนะ262เนี่ย
252
เลขงาม
ยังบ่ทันมาได้
25
ก็ยังว่าคันบ่เบิ้นก็
26
2 มันได้มา
หาวันที่วันไอ้นั่นน่ะ
อืม
ถ้าเลขเบิ้ลมันอิหยังคะ
อันคำนวณวันขออันนี้ขออันนี้ขออัน
ทักษะประจำวัน
ทักษะประจำวันไหม
อืม ให้ปูคำนวณให้หน่อยนะ
ธันวาสิธันวา
อัน
อืม
ขอกระดาษน้ำแม่ก่อน
ธันวามัน วันอังคารเนี่ยถ้าบ่เบิ้น
ขอกระดาษ ยังคันไม่เบิ้ลก็หาม
นะแต่ว่าหาน่ะมันมาอยู่แล้ว
คันบ่เบิ้ลก็ห้าม
เอาทักษะอยู่หั่นมาให้เบิ่ง
ห้าม
เอาป้ากันไทยงูมานั่นกล้องข่อยไทยได้บ่เนาะแบบกล้องใหม่มา
นี่คือเลขทักษะประจำวันอังคาร ทั้งหมดมี7ตัวแต่7ตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่ง
703
นะ อ้าว ให้ตัดเราด้วย
เอาฟังนี่ก่อนเนาะ
จับเอาตัดเอา
ครับมี7
เลขทักษะประจำวัน
5 1 7แล้วก็8 1 5นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัดเอา
ตับไว้นี่หายเลย
เมียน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 
<laughs> ยังปู
วันเห็นหลวงปู่
ไปไทยเขาไปไทยอันพุ่นแล้วเมียน
ครับปูนี่ครับ ปูซื้อใบละสองไอ้ใบละร้อยตี
5775ก็จับได้เนาะ
จับได้ครับ
จับได้เนาะพี่พันธุ์เนาะคือชอบตัวไหน
ผมซื้อใบละ 200 ได้บ่
หมอ
คือจับเอา
ให้ลูกศิษย์
จับเอา
มันเป็น
โอ้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้นเนาะ
เลขทักษะประจำวัน
เลขทักษะประจำวันกับ
ค่ะกันไขว้กันกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ
โอ้เพิ่นเรียน4เนาะ4ตัวเดียวโดโดปูคืออย่างเนี่ย
เมื่อกี้ผมก็ถามหาเลยว่ามีผีหน่อยบ่ว่าบ่มีดอก ปูคือเลือกได้สินะ
มีใบเดียวนี่
สาธุสาธุ
นี่ใบเดียวนี่
นี่หกเห็นบ่
ครับ
นะ
จับเอาเนาะ
จับเอา
เลขบนออกหยัง
เลขบนออก661ครับ
661
661
นะเลขบนมันบ่เข้ามันเข้าเลขล่างสองโตเห็นบ่
เขาเรียกรางเนาะ
61เขาเลขล่างเนาะ
งวดนี้ออกเมื่อไหร่เนาะออกวันอังคาร
ก็ยังว่าให้จับเอาอยู่หั่น
ให้จับเอาใน
เดี๋ยวปู่ขอดูเนี่ยงวดก่อนเนี่ย
ให้จับเอาอยู่ใน7ตัวนะปูเนาะ
งวดก่อนวันจันทร์น่ะ
ก็เข้าเหมือนกันนะฮะ6เลข6ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วได้ชอบเด้อ
บ่แม่นดอกนั่นบ่
สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เลขของปู่นะครับ
จำอะไรเรื่อง
เลข ทักษะประจำวันอังคารนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขทักษะประจำวันอังคารนะครับให้คุณผู้ชมนะครับปู่ได้เขียนให้ประมาณนี้นะครับชอบตัวไหนก็แล้วแต่ไปพิจารณาเอานะครับเป็นเลขของ ทักษะ ประจำวันนะครับก็
แต่วันนี้หลวงปู่ได้เลขผีน้อยหนึ่งใบ
เลขอะไรปู่
เลขผีน้อย
เลขพี่น้อยเลข ปู่ มาไม่ปู่เลขพี่น้อย
เขาถึงบอกว่ามาแน่นอนเลขผีน้อย
ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับสาธุสาธุสาธุเนี่ยคุณผู้ชมครับปู่ทำไปแล้วนะครับเลขทักษะประจำวัน ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อนะครับ มีโชคมีลาภมี ได้ถูกรางวัลนะครับที่หนึ่ง ถูก ลอตเตอรี่ด้วยกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านเด้อครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผมติดตามคลิปใหม่นะครับ
เลยทั้งแผงเลย
ก็ปู่บอกว่า1661
516
ครับหา16 1661งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว นั่นแหละ
516ปู่ให้516บอกงวดที่แล้ว
ก็
ปู่บอก
โทรไปมองใดก็อ่านมองใดก็อ่านปู่ก็แล้วยกเลิกบ่ต้องซื้อหัวมัน
<laughs> แต่งวดนี้ปู่ให้ตัวไหนถ้าปู่จะชอบจริงๆเนี่ย ปู่ชอบตัวไหนปู่ชอบจริงๆตัวไหนครับชอบจริงๆเลยปู่
ฮะ เห็นบ่ที่เขียนให้
โอ้3ตัวนี่นะปู่
517
517ครับคุณผู้ชม
517 51 ไอ้815
517 แล้วก็815ตัวใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม
จับเอาวนเอาใน
517 815นะครับ
7ตัวนั่นแหละน้องปู
แล้วก็ชอบตัวไหนก็เอาผสมได้เลขสูตร
เลขรางวัล
ทักษะกำลังวันอังคารนะครับในปู่
ก็นี่ไง
นี่ครับผีน้อย
วันที่1 ธันวา
1 ธันวา
เออ มันก็อยู่ในหันเลข
อยู่ในนั้นแล้วเลขกำลังวัน ก็17เนาะ
เออ มันมีอย่างเนี่ยมี5มี3มี8มี7นี่อยู่นี่มีบ่เนี่ยมี5มี8มี3มี7
มี3มี7อีก
เฮ็ดจะได้
ยังไม่ท่านไม่ได้สิ้นอ่ะ
ไก่โบราณ
ไก่โบราณไก่เมื่อหลวงปู่สวงอยู่อ๋อ
หลวงตา
หลวงตาโลดนั่นนะ
อู้
ตั้ง
หลวงปู่
แต่หลวงปู่ท่านได้ละสังขาร
หลวงปู่รู้ไหม
จักปีให้ได้นะหลวง
เห็นไหม
หลวงปู่รู้ว่าหินอะไรเนี่ย
เห็นไหม
นั่น
เป็นหินไม่ใช่
ตะกงตะกรุดท่านเอาไว้นั่นหมด
อยู่นี่หมดเลยตัวนี่
มาจาก
อู้ คนลุกเลยจับเนี่ย
ตั้งแต่ยังที่หลวง
หนัก
ข้าวหมากใส่ข้าวหมากไหม
ผู้นี้ยำจั่วๆญี่ปุ่น
ท่านฝังไว้
เรียบร้อยแล้วย่าเพิ่นให้ยำแล้ว
พุ่นดีพุ่นอ่ะ
อันนี้ยำแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้ว ถวายแล้ว
ย่อมือไปรูปเด้อ
นี่คือเห็นไหมนี่คืออะไร
ตาว่า
ให้รู้ชัดๆนะ
เราคือ
แต่ไม่ใช่เลขแต่เหมือนพระนั่นนะ
เครื่องล้างเราคือกันอย่าเอามือลูบหน้านะ
เห็นไหม
เห็นเป็นอะไร
นี่ไงพระเลยนะเนี่ยหลวงปู่เหมือนหลวงปู่สวงเลยนะเนี่ย
ไหนไหนไหน
นี่
หันละ
เห็นไหมเนี่ยนี่เหมือน
ในหันหมด
เห็นไหมเนี่ย
จีวรเพิ่นก็อยู่ในหัน
จีวรเลยนั่นน่ะเหมือนหลวงปู่เลยนั่นน่ะ ไม่มือจิ้มนี่เห็นไหมเนี่ยนี่ตรง เห็นไหม
หนูมองไม่เห็นพี่กัน
โอ้ยหนอ
นอ
ตาเนี่ยนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยว
พัน
เห็นไหม
เออเห็นแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันรูปหลวงปู่เลยไหม
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เหมือนหลวงปู่สวง
เหมือนหลวงปู่เลยตัวนี้
เห็นเลยท่านั่งสั้นเข่าเลยนี่
นี่เนี่ยนะ
ใครมีไก่แจ้คู่นี้
รู้ไว้ชัดๆเลยสาธุนี่หลวงปู่เลยตัวนี้
เพิ่นนั่งอยู่หันล่ะ
นี่ชัดนะเห็นไหมเนี่ยรูปหลวงปู่เลยตัวนี้
เนี่ย
โอ้ยสาธุสาธุหลวงปู่
นั่งอยู่นั่นนะ
ชัดเลยตัว
นั่งสั้นเข่าเลยดิ
แม่นบ่นั่ง
แม่น
นั่งชันเข่าอยู่เนี่ย
ก็ลงเตะมันเนี่ย
โอ้ยเนี่ย
เทพรักษ์
จ้า
ลงยังไงยำปากจั่วๆอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
ลง
ลงตาแล้ว
นั่นแหละตาม
นี่เนี่ยเห็นเนี่ย
ตอนจีวรแล้วก็นั่งมือ
จีวรนั่งทำก็ชันเข่าแล้วมันก็อีหลีนั่นเนี่ย
นั่นแหละ
ปาฏิหาริย์
สาธุหลวงปู่
เบิ่งดูเผื่อมี
เป็นยังไงอ้าย
ปกติท่านให้ดูไงอยู่ๆก็ให้ดูเนาะ
เจ้าอีจังซั่นมันคือคนผู้เฒ่าเจ้าต้องบึกบึนเป็นแหน่นคึกคัก
เดี๋ยวยักษ์เขี้ยวใหญ่
เอออย่ายักเขี้ยวใหญ่
มันเป็นหินธรรมดาเลยเนี่ย
ธรรมดา
อีหลี
ธรรมดา
ตัวได้
นี่ลองดูรูป
ใช่เอาขุมทรัพย์
เฮ้ยคนกับสร้างเมือง
แล้วให้มาในกะลา
โอ้ให้มาในกลา
มาในกะลาบ่คือว่าซั่น
สาธุอุ้ย
หนักมากเลยพี่
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เออกระบวยตักน้ำมาเลย
กระบวย
เดี๋ยวขอดูไก่หลวงปู่สวง
จากบ่ขบวนจากน้
มองใด
ผมมาปนโย
อันนี้ยำมากจั่ว
เลขตัวบ่ย่างใหญ่ใหญ่กว่าหมู่
ตัวได้ปูลูกหลานโง่เนี่ยบ่เห็นเปะบ่ออกบอกมารู้
เห็นบ่
หลวงปู่สวงโอ้ยเป็นหิน
81น่ะ
เออ
เอออยู่หม่องไหน
81
เป็นหนึ่ง
เห็นอยู่ไกลๆหน่อยแม่
ไหน
ปูก็ห้องแฮง
ใส่หนูคือบ่เห็น
สาธุดังๆสาธุดังๆ
สาธุ
แม่เก็บแก้ว
สาธุบ่ถือ
ไอ้ผมฟ้องเห็นก้อนหมู
เออ
เรา ไอ้ฟ้อง
โอ้เงินไหน
ไหนตรงไหน
นี่เป็ดนอนไง
บอกสาวเทพารักษ์แน่
สาวบ้านนะหนุ่มสวีเดนก็เห็นคือกัน
นี่เดี๋ยว
ไหน
นี่เป็ดนี่หนึ่งใช่ไหม
ถ้ามอง
นี่เป็ดนี่ไหนใหญ่ๆเลยโอ้ยอะไรใส่ใครใส่ตาดีก่อนใครใส่ดีตาดี
เห็นแล้ว18 81นี่
หนึ่งหรือเป็ด
พูดน่ะ
โอ้
นี่แต่ผู้กักคัก
ครับโอ้ยคนกับ
โอ้
แม่กินแก้วแล้วยำหมากแล้วแม่กินแก้วแล้วยำหมากแล้ว
สาวบ้านนะหนุ่มสวีเดนก็เห็นตัวนั้นเด้อค่ะเด้อ
ก็ตะมองจังสี่เหมือนกับ80เนาะ
ครับเมื่อกี้
โอ้10เนาะ
ให้เราเด้อครับ
หลวงปู่เราก็ให้อยู่ใน
ชัดเจนเลย
ชัดบ่
เขาก็บ่ได้มีของไทยนะเขาเนาะ
หมาแม่
ชัดๆเอาจอๆเลยอะ
ตัวใดตัวใด
1 8 8ใหญ่มาก
พอแล้วส่งให้กันแล้ว
แต่เป็ดนอนเนาะ
ยังไม่ท่านไม่ได้สิ้นอ่ะ
ไก่โบราณ
ไก่โบราณไก่เมื่อหลวงปู่สวงอยู่อ๋อ
หลวงตา
หลวงตาโลดนั่นนะ
อู้
ตั้ง
หลวงปู่
แต่หลวงปู่ท่านได้ละสังขาร
หลวงปู่รู้ไหม
จักปีให้ได้นะหลวง
เห็นไหม
หลวงปู่รู้ว่าหินอะไรเนี่ย
เห็นไหม
นั่น
นั่น
เป็นหินไม่ใช่
ตะกงตะกรุดท่านเอาไว้นั่นหมด
อยู่นี่หมดเลยตัวนี่
มาจับ
อู้ ขนลุกเลยจับเนี่ย
ตั้งแต่ยังที่หลวง
หนัก
ข้าวหมากไหนข้าวหมากไหม
ผู้นี้ยำจั่วๆอยู่พุ่น
ท่านฝังไว้
เรียบร้อยแล้วย่าเพิ่นให้ยำแล้ว
พุ่นดีพุ่นน่ะ
อันนี้ยำแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ถวายแล้ว
ย่อมือไปรูปเด้อ
นี่คือเห็นไหมนี่คืออะไร
ตาว่า
ให้รู้ชัดๆนะ
เราคือ
แต่ไม่ใช่เลขแต่เหมือนพระนั่นนะ
เครื่องล้างเราคือกันอย่าเอามือลูบหน้านะ
เห็นไหม
เห็นเป็นอะไร
นี่ไง พระเลยนะเนี่ยหลวงปู่เหมือนหลวงปู่สวงเลยนะเนี่ย
ไหนไหนไหน
นี่ เห็นไหมเนี่ยนี่เหมือน
ในหันหมด
เห็นไหมเนี่ย
จีวรเพิ่นก็อยู่ในหัน
จีวรเลยนั่นน่ะเหมือนหลวงปู่เลยนั่นน่ะ ไม่มือจิ้มนี่เห็นไหมเนี่ยนี่ตรง เห็นไหม
หนูมองไม่เห็นพี่กัน
โอ้ยหนอ
นอ
ตาเนี่ยนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยว
พัน
เห็นไหม
เออเห็นแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันรูปหลวงปู่เลยไหม
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เหมือนหลวงปู่สวง
เหมือนหลวงปู่เลยตัวนี้
เห็นเลยท่านั่งสั้นเข่าเลยนี่
นี่เนี่ยนะ
ใครมีไก่แจ้คู่นี้
รู้ไว้ชัดๆเลยสาธุนี่หลวงปู่เลยตัวนี้
เพิ่นนั่งอยู่หั่นล่ะ
นี่ชัดนะเห็นไหมเนี่ย รูปหลวงปู่เลยตัวนี้ โอ้ยสาธุ สาธุหลวงปู่
นั่งอยู่นั่น
ชัดเลยตัว
นั่งสั้นเข่า